สวัสดีพี่น้องป้องปายนะครับ มาพบพ้อกันอีกคือเก่าในรายการกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมากินขนมจีนน้ำยาตีนไก่นะครับ ห่างหายไปน่าจะหลายอาทิตย์แล้วล่ะเนาะพี่น้องเนาะ มาผักเต็มถาดเลยนะครับ เข้ากันแฮงกับผักนะครับผม นี่ผักขาหรือว่าชะอมนะครับ ของมักเหม็นๆนะครับผม แต่ว่าสำหรับผมนี่มันหอมเด้พี่น้องนะครับ ผักชี ผักจอกกระดาษขาดนะครับ สะระแหน่ สลัด ขาดอย่างเดียวคือผักอีตู่นะครับ มาแซ่บๆนำกัน ซดน้ำจักหน่อย นัวแซ่บแฮงพี่น้อง มาเด้อครับเด้อ <coughs> ผักขา งามคักเนาะ มันฝนตกนะ
งาม ตกถึงต้นอยู่ใต้ฮ่มค้อน
อันนี้แม่เอาต้นใดบุ <coughs> ขออภัยครับพี่น้อง เด็ดออกไม่กิน กินแฮงดีๆเนาะ ผักขาบ้านเฮา มาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งก่อน ตีนไก่เปื่อยดีบ่ เปื่อยดี
เฮ็ดสูตรอีกแล้ว
เห็ดอัน ว่ามันเห็ดอันนี้ล่ะ เห็ดหยังก่อเห็ดขอนขาวบ่ฮึ
มันก็เฮ็ดแบบนี้เฮ็ดขอน
อันบ่อัน
เออมันมีขอนขาวก็มี
ไปส่งนมผู้ปกครองนักเรียนเอาให้
อืม สีขาวดอกขาวบ่
หือ ดอกคือเห็ดขอนขาวเรานี่ล่ะ
เออนั่นละมันขอนขาวขนาดนั้น
น้ำตาลน้ำตาล
เพิ่นเอามาจาก เพิ่นปลูกเองบอกกันปลูกกัน
เพิ่นเลี้ยงเพิ่นปลูกนั่นแหละปลูกขาย
เฮ็ดขอนขาว มันเฮ็ด
หือ
อ๋อ
หือ
ไปละ
ย้านซะเนาะ ข้าวเหนียวต้องใส่ลาบ
โอ้นอนอยู่ใต้ท้อง
อืม บ่ติ่งเลยบ่
มัน ลุกแล้วลุกแล้ว
หือ
เนี่ยเนี่ย
หือ พี่แล้วพี่แล้วเหนียว หมาย้านผุครับพี่น้อง
<laughs> ไปแล้วมาพี่ มาบ่อยมา
จำมันเขาในเฮียนเนาะ
<laughs> สองแล้วดีเขาไปเลยคุณ
ทั้งสองบ่
มาดี สะบัดคนบ่สะบัดคนออกได้บัด เศร้าแล้วสองสามเอียงนึง หกสองนัดหนึ่ง หก เป็นกระโปงกระทิวมันจุดพุน้อย
อืม
ให้กัน
มันจะอวบๆครับ คันบ่ได้กลับบ้านก็ มีแต่ซื้อแหละครับพี่น้องซื้อก็บ่ได้อวบ ปานนี้แต่ว่าก็แซ่บอยู่ อื้อหือ อยากกินแต่อึ่งนั่นล่ะ ฝนบ่ตก <coughs> สิลองซื้อไว้หลายๆโลอยู่พี่น้องซื้อไว้แล้วก็ต้มไว้ยามเราอยากกินก็จั่งเอามา
ต้มค้างไว้ก็ได้ ค้างที่โอ่งไว้มันก็บ่เป็นหยัง เอาทรายมาใส่จักหน่อยเท่านั้นก็แล้วตัว เดี๋ยวเป็นไส้
มันสิบ่ไข่บ่
บ่ไข่แล้วบ่มีน้ำมีไข่ก็บ่กะไข่ออกเลยคันน้ำบ่มีมัน ไข่อยู่จังซั่นคาท้องมันอยู่หั่น ไข่ใส่ถั่วเดียวหั่น
แซ่บๆพี่น้อง
อันนี้น้ำก็ไข่ออกเบิดไม่ยากนะ
ปีที่แล้วก็ไปเหมายกถังเขาเจ้าเลยยกกะละมังเขาเจ้าเลย <laughs> เอาเบิด ปีที่แล้ว
เดือนหกก็กินดอกบ้านพุ่นละหัวเดียพุ่นละ น้ำบ้านมันบ่ได้อึ่งนางมัน
นำบ้านเรามันเลือกบ่ได้
เลือกบ่ได้มันพากันไข่ออกมาพร้อม โดยมากมัน ว่าอึ่งยางบ้านเฮาอึ่งยางไทยบ่มันเป็นอึ่งอ่างพุ่นล่ะ <laughs> อึ่งเผา
หอม ปลาย่างพี่น้อง เจ้าถิ่นมา ระแวงแต่หนามปักมือ เท่านั้นล่ะผักขา ผักชีนี่ก็แซ่บเด้พี่น้อง <coughs> กินกับขนมเส้นนะครับ เบิ่งแหน่ ใหญ่คักใหญ่แน่ อวบคักอวบแน่ มีสะตอมาใส่ก็แซ่บไปอีก บ่ไหวพี่น้อง อยู่แมคโครก็มีขายอยู่นั่นแหละ แพงคัก
บ่แม่นยามเขาก็แพงเนาะ กลุ่มเบิ่งของเจ้าของเลย ทุกคน อุ้มคุมกินอยู่พุ่น
เริ่มเป็นแล้วบ่ปีนี้
นี่เด้ หลานย่าง
ปลูกสะตอไว้ 5-6 ปีแล้วครับ บ่ได้กินจักปี
ปีนี้สิเป็นหน่วยแก่อยู่ดอก
ว่าสิได้กินแหน่กัน อันนั้นเบิดไหมครับ
มีหลายกลุ่มอยู่บนปีน ต้นนี้ ต้นนั้นยังบ่ทันได้เห็นเลย ต้นนั้นล่ะเป็นก่อน ปีนี้คือบ่ทันเห็นเลย มันคาต้นพร้าวมันว่า ต้นพร้าวสีมัน ว่าค้ำขึ้นไปก็แล้ว ก็ไว้มีประโยชน์ เมื่อพร้าวเป็นอยู่ มีผู้กิน เดี๋ยวบ่เห็นจักแซงเลย จักดอก มันเคยได้กินเทื่อหนึ่งแล้วมันโอเค ต้นนั้นล่ะเป็นก้อนเนี่ย ต้นมันสมบูรณ์ซั่นแล้วบัด มันบ่มีแนวเคียงนะ มันยังหา
เอาตีนไก่ก่อนครับ แซ่บแซ่บ ใส่น้ำยาสองซอง ที่ขายตอนนี้นี่มีแต่น้ำยาป่าครับพี่น้อง กะทิ บ่ได้เฮ็ดแล้ว เพราะว่า ย้านแม่สับสนครับ เวลาแพ็คของ ก็เลยตัดปัญหาขายแต่ป่า อย่างเดียว ส้อมก็มี ขอบคุณพี่น้อง ที่ให้การติดตามรายการของผมนะครับ หากว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้นะพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ คลิปนี้ขอบพระคุณหลายๆ สวัสดีครับ